เอยกอไก่ขอไข่ดียาวขอขวดของเราขอใบทอนา อาคันเถิดขาอาหันข้าขา ฮาโนคาตา พอตาที่ดี พอจิงดีดังพอหาเน่เน่ อาโตดาดีอาตาเสือหัวใจ อาดิตาคา อาดาดาปกพันพาตาดาคนพันพอหันน้ำมะนอง ฮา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  ฮาตาตาเบยอง ฮาเนไร่ยองฮาเจ็ดที่ที่นอน พอเต่านางต้อง พอแบแบผล
อ๋อ ขอถุงแบก
แม่
เออ
หาหาถอดทอนหาหงนิยมหาหนูฝะไฟ หามาไม้ห้าขม พอปลาตาตมหาเพิ่งทำมา พอปลาค่อนหาพอหานทั้งตั้ง พอฟันหน้าอาดังพอฮาฮาบางใบ
อืม
พอมาดีฮา มายาเตอร์ใหญ่ มาเรือฮาใบ อันนี้ไต่ยาวพอแหวนรองยา ฮาตะดีดุยาว
สอศาล
หนา
เอาดีๆ
า
และ
ดิ
หนาว
อย่ากวนสิ
หาตะดีดุยาวตาเสือที่ปากน้ำ
เออ
อ่ะเร็วจะจบแล้วเร็วนี่สอเสือ
ไม่ใช่ เอาเสืออะไร
ตาเสือคาคานอง
เออ
ฮาดีปะข้า
ชอบเล่นมุก
ทันหาร้านหน้ามะนองพออ่านเลยนอง
ฮอนกฮูก
ตาโต
โตเย
เย้
เอา A B C มั่งดิ
เอาอีกเหรอ
A B C
เอาใหม่เอาใส่เท้าให้ตาตู
เอาอีกเหรอ เอาย้อนหลังมั่งลองย้อนหลังมั่งเอออ่านย้อนหลังมั่งได้ปะอ่ะ ไปไม่เป็นเลยอะอ่ะตัวอะไร
ตาเขาคู่
เอออ่ะต่อ
อ่า
เออ
ตา
<laughs> เออย้อนหลังงงเลย
และหนาว
เออถูกต้อง
อ่ะ
อาดา หนาว อาดาและหนาวไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
รอจุฬา
และหนาว
เอออ่ะ
ไม่ใช่
ถูกแล้วอ่ะ
สอศาลา
อ๋อรอจุฬาท่าพยอง อ้าวเนียนเลยอ่ะ
ฮารีปอห้า
อืม
ฮาฮัน ฮาเสืออาฮานอ
เออ
ฮาดิ อาตตีดุยาว
เออ
หาดาดและหนาว
อ่าอ่าเนี่ย
อแหละดองยา
อ่านย้อนกลับ
หอดินแต่ยาว
อ่านย้อนกลับนะน้องๆดูดิว่าจำได้จริงเปล่า
พาเรือหาไป หาลิงแต่
<laughs> เห็นป่ะ
ยังได้
รอเรือแล้วมันจะเพลินเป็นรอลิงเลยเห็นไหม
ใหญ่
อ่าอะไร
ย้อนหลังนี่งงเลยเห็นไหม
อันนี้อะไร
แกล้งแกล้ง
ยักษ์เชื่อใหญ่
เออ
อ่า
พอมาฮีฮา
เออ
อ่า
หาเฮาบางใบ
เออ
พอฟันหน้าอาดังพอเฮาบางใบ
เอ้ย <laughs> นี่
แปว
เพลินเพลินอะไร
<laughs>
นี่อะไร
อ่ะ
อาหารกลางใบ
เออ
เออประมาณกันไป
อ่ะ
อาหารใจใจ
<laughs> เอาเร็วดีๆจะจบแล้ว
อะไร
อะไรล่ะอะไร
เอาย้อนกลับเอาย้อนกลับอ่ะ
พอหานหางตั้ง
เออต้องเอาให้ถูกด้วยนะ
เออ
อ่ะต่อ
พอฝาฮอนหานพอหานนะ
<laughs> เอาย้อนขึ้นไม่ได้เออ
ทางนั้น
อ่ะ
ปอปลาตาตรง
อืม
พอมามาฮะหง
เออ
พอ อาโหลไหว
อ่ะ
อ่ะ
พอคงดีลง
เออ
อัน
อ่ะ
อาหาร
อ่ะ
พอเต่าหนังตรง
ยัง
ยังเอานี้ก่อนดิ
ขออะไร
ผักผงแหล่ผล
เออ
พอเต่านางตรง
อืม
พอเด็กบิ๊กที่มน
เออ อ่ะอ่ะ
อาเด็กที่มน
อันนี้อะไร
อ่ะย้อนขึ้น
ฮะฮะ
ไม่ใช่พระ
พระ
<laughs> แปว
นออะไรนออะไร
นอนเนนไล่นอ
รู้นะแต่แกล้งนะ
อ่ะ
อาเจ้าเย่ล่อง
กวนไง
อ่ะ
อาฮาคงห้าสาว
อ่ะ
ฮะ
ขออะไร
ฮะ
ตึง
มาตะตะผลหัน
ไม่ใช่ ขอ
ทหารห้าพนอ
เออ
พอตะตะผลหัน พอ ละลาบอกหัน
อ่ะ
จะเพลินเหนียวจะเพลิน
พอหญิงต่อค่ะ
เออ
เออ
ฮาตะเตอคู่ตัน
เออ
ฮาโตดาดี
เออ
อาหารวิ่งหนี
เออ
ห้าสิ่งตีดัง
เอออะ จริงๆชอชิงตีดังต้องชอช้างวิ่งหนีต่อนะ
พอตาตีดี พอโนพอตา
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
พอฮาฮาคาฟา
อืมอันนี้มีสติ
อัน
พอละ
คออะไร
ฮอฮอหัง
คอ
อคนถึงหัง
เออจะจบละ จะย้อนกลับได้จบละ
ฮอไฟฮอนา
เออ
ฮอ
จะคอคนต่อจะคอคน น้องๆจะชินเป็นเพลงใช่ไหม
หัวของเรา
อ่า
คราวนี้เอาย้อนกลับ
ไป อันนี้ได้แล้วจะจบแล้วแล้ว
จะได้รู้ว่า รู้จริงไหม
ขอไข่
ขอไข่อะไร
ขอไข่ดีดาว
เออสุดท้ายฮะ
หัวใจ
กออะไรเอาเป็นเพลง
ตอไตตอ
กอเอ้ย
ตอไต
เย้ตบมือ
เย้
เอาใหม่
พอแล้วแหละบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เถอะ
สวัสดีค่ะ
เอาบ๊ายบายกล้องก่อนเดี๋ยวพอละบ๊ายบายกล้องก่อนเร็ว
บ๊ายบายทีหนึ่งแล้วบ๊ายบาย
เร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย